สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับ map 3 Day to Survive นั่นเองนะครับ 3 Day to Survive 1 นะครับ ชื่อ map มันว่าอย่างนั้นแหละนะครับ มันน่าจะเป็นภาคหนึ่งมั้ง เห็นดูในเว็บมานะครับ ภาคหนึ่งเขาบอกว่าเป็นภาคของนี่ Alien Planet นะครับ หรือดวงดาวเอเลี่ยนนะ รู้สึกเหมือนพูดอะไรงงๆนะครับ โอเคไม่เป็นไร นี่ไอเนี่ย Hologuide หรือ Have been a Spaceship อ๋อ นี่จะเป็นเนื้อเรื่องนะ เหมือนประมาณว่า ยานเราน้ำมันหมดตกอะไรอย่างนั้นอ่ะเราก็เริ่มได้กันเลยฮะ โอ๊ย โอ้ที่นี่ที่ไหน ทำไมWorld Border เต็มไปหมดเลย โอเครู้สึกว่าเราจะ ทำอะไรไม่ได้นะ มีหนังสือ มีไม้มีหินแล้วก็มีอาหาร เราก็มีแค่ เนื้อเรื่องนะ เหมือนประมาณว่าเราจะ เอาตัวรอดได้ในภายใน3วันนะ ซึ่งสักแล้วไงวินาทีข้างๆก็ ลดลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้นเราต้อง เอาตัวรอดให้ได้นานที่สุดก่อนอื่นเลยเรา รอช้าอยู่ใหญ่นี่จรวดเราเหรอ นี่จรวดเราเหรอเนี่ยโอ้โห นะรู้สึกว่าเราจะออกจากจุดนี้ไม่ได้ด้วยนะ ผมว่าคงไม่มีเอเลี่ยนโผล่มานะคงไม่มีหรอกเพื่อแต่ gunpowder เต็มไปหมดเลย โอเคก่อนอื่นเราก็ต้องแบ่งครึ่งไม้ดีไหม นะโอเคใช้ทำอุปกรณ์ จึบจึบ เหมือนว่าถ้าหมด3วันนี้เราก็น่าจะตายแบบตายเลยเนี่ยก่อนอื่นเลยเราจะสร้างบ้านกันยังไงดี เรามีไม้แค่64อันเราต้องใช้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดของที่สุดนะ ไม่แน่ที่นี่อาจจะมีเหมืองก็ได้อะเราก็แบ่งครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็แบ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่ง นะครับโอ้โหเป็นการแบ่งที่ประหยัดประหยัดมาก แล้วก็รอโอเคได้ถ่าน1ก้อนโอเคแค่นั้นแหละทีนี้ผมอยากจะขุดลงไปดูว่ามัน มีหินทรายสีแดงนะครับ redstone sand เอ้ย red sandstone ผมว่าใต้นี้มันต้องมี เรียกว่าแร่ต่างๆอยู่แน่ๆไม่ใช่ขุดไปเจอแต่ red sandstone นะ เฮ้ยเอาจริงดิไม่มีอะไรให้เราเอาตัวรอดเลยเหรอ เฮ้ยจะบอกว่าภายใน3วันเนี่ย เอ๊ะ อ๋อ รู้สึกเราจะปรับ game mode ได้นะเราต้องเอาตัวรอดภายใน3วันนะ3วันนี่คือ3วันจริงๆเลยปะหรือว่า3วันในเกม เพราะรู้สึกว่าวินาทีเนี่ยมันหมดไปอย่างรวดเร็วนะ ประมาณ 3,000 วินาทีผมว่าไม่มีอะไรอะแล้ว obsidian เนี่ยมีไว้ทำอะไร โอเค เรามีอาหารแต่ว่าเราอย่าเพิ่งกินเลยนะครับ กินเฉพาะเท่าที่จำเป็น แล้วก็ขุดทรายเงียบเงียบเงียบ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขุดทำไม ไม่แน่ใจว่า red sandstone เอาไปเผาเป็นกระจกได้หรือไม่ เราได้ เรียกว่าทรัพยากรพอที่น่าจะสร้างบ้านได้นะ เราสร้างบ้านอยู่ในดินดีไหม น่าจะสร้างบ้านอยู่ใต้ดินนะ น่าจะดี น่าจะดี โอเค ก่อนอื่นผมขอเคลียร์พื้นที่ให้มันดูแบบน่าเข้านิดนึงก่อน จึบจึบ เอา ให้ลงดีๆดิ จึบจึบจึบ ก่อนอื่นเราก็ต้องเคลียร์ตรงนี้ ให้มันแบบ ให้มัน อุ้ย ทรายตก ไม่เป็นไร ขุดเลยแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าทางเข้าบ้านของเรา แล้วก็จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้มันกว้างๆหน่อย เรามีทรัพยากรใช้อย่างจำกัดมากๆเลยเนี่ย ไม่รู้จะจำกัดไปไหนนะ เราต้องใช้หินอย่างประหยัดที่สุดนะ เราว่าเราน่าจะอยู่ได้เนี่ย มีทรัพยากรแค่ เอ้ย เฮ้ย เจออะ เจออะ โอ้โห เจอแร่ ตอนแรกคิดว่ามันไม่มีเนี่ย มีแต่หินทรายแดง เยี่ยมเยี่ยม เรามีโอกาสรอดอยู่ประมาณหนึ่ง ทำ ท็อตก่อนละกัน มี3อันแล้วก็ใช้แค่นี้แหละ ไว้ตรงนี้ อันเดียวก็สว่างแล้ว ดูเหมือนว่าข้างบนจะมี เรียกว่าเหมือนยานอวกาศอะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยวเรา ย้ายอุปกรณ์อันเนี้ยลงไปข้างล่างก่อน นี่ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเรานะครับ ไม่ใช่บ้านหลังใหม่เขาเรียกว่าบ้านชั่วคราว นะ ผมจะลองเผาดูว่ามันได้เรื่องไหม sand เอาเผาได้ด้วย น่าจะได้เป็นกระจกแล้ว อย่าเยอะ อย่าเยอะ แค่นี้พอ ที่จริงทำบ้านด้วย red sandstone ก็ไม่เร็วเหมือนกันนะ ก็ดูสวยดี นะ เผานี้ได้กระจกด้วย เยี่ยมไปเลย จึ๊บ เดี๋ยวอุดรูตรงนี้ก่อน จึ๊บ บ้านเราจะได้ดูสวยงาม เอ้ย ยังจะมาห่วงความสวยงามอีก เราจะตายอยู่ใน อุ๊ย อุ๊ย เราเจอถ่าน เฮ้ย เราเจอถ่าน โอ้โห โชคดี โชคดี เราถือโอกาสอย่างนี้ ขยายพื้นที่การใช้ชีวิตดีกว่า เราไม่มีทั้งเตียงนอน เราคงจะต้อง โอ้ แย่แล้ว กระจก เดี๋ยวก่อน เผาเหล็กก่อน แล้วก็ craft pickaxe หินชุดใหม่ นะ แต่ไม้ก็จะหมดเรื่อยๆเหมือนกันเนี่ย ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดแล้วเนี่ย โอเค เราก็น่าจะขยายบ้านเป็นอย่างนี้ไปเลย ตรงนี้เป็นอะไรดี ไม่รู้เหมือนกัน เป็นห้องนอนละกัน เราจะตายภายใน 3,000 วินาทีและจะมาห่วงเรื่องความสวยงามของบ้านอีกนี่ อย่างน้อยเราขอตายในที่สวยๆงามๆแล้วกัน ข้างบนนี้มีอะไรน่าสำรวจไหม มีพวกกล่องยังชีพอะไรไหม มี first aid ไหมเนี่ย น่าจะไม่มีเลยเนี่ย เฮ้ย เราขอขุดเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันเรียบๆหน่อยนึง จึ๊บ เราน่าจะเอา red sandstone นี่มาทำเป็นอุปกรณ์ได้เนี่ยเราจะได้ประหยัดของ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวนึง ผมจะทำทางเรียกว่าไงกำแพงกั้นเอาไว้ไม่ให้พวกเราร้ายที่อาจจะมีพิษภัยต่อเรามาอยู่ก็เป็นได้ มันอาจจะดู <laughs> แปลกๆนิดนึง เป็นการเอาตัวรอดที่ลำบาก นะโอเคแล้วก็ ทางเข้าจะทำยังไงดีให้เราออกไปข้างนอก น่าจะอย่างนี้โอเคจึบ อย่างนี้สิสวยงามขึ้นมาแล้วก็เปิดประตู อ๋อ อึบกึบกึบ กึบ มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ แต่ว่าสร้างไว้ก็ไม่เสียหายอะไรเราได้เหล็กแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยใช้มัน เราจะแบ่งไปทำโล่ก่อนไหมเอ้าเรามีท็อตตั้งเยอะตั้งแยะ มืดตรงนี้มืดปักหน่อย เดี๋ยวปักข้างบนนี้นิดนึง กันไม่ให้ monster เกิดจึบจึบนะเผื่อแบบมีเอเลี่ยนมาอะไรเงี้ย เยี่ยมหวังว่าเอเลี่ยนมันคงจะอุ้ยไม่ขุดไอ้นี่ได้นะ เราก็ทำประตู คือเราไม้ก็น่าจะหมดแล้วเนี่ยไม้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับไม้เป็นทรัพยากรที่โคตรจะสำคัญเลยเนี่ย เฮ้ย เราจะตัวรอดได้หรือไม่ 3,000 วินาทีนี่คือเราต้องเอาตัวให้รอดภายใน 3,000 วินาทีหรือว่าพอหมด 3,000 วินาทีแล้วเราจะตายโอเคแค่นี้บ้านเราก็ดู หรูหราแล้วก่อนอื่นเราต้องทำกล่องเก็บของก่อน เอาหมดเป็นกรรม ไม้เราเหลือประมาณ 44 อันน่าจะพออยู่ได้แล้วผมเป็นคนที่ใช้ไม้จะไม่ค่อยประหยัดเท่าไหร่ เอากล่องไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหมน่าจะดี ทำอีกชุดหนึ่งเหลือ 41 อันแล้ว แค่นี้ก็เป็นกล่องแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำไงดี จะทำอะไรต่อดีนะครับกิน ไม่ได้มันเพิ่ม hunger ประมาณ 4 หลอดนะฉะนั้น กินให้ประหยัดที่สุด ผมว่าผม ปรับลูกบันไดทางนี้ดีกว่าจึบจึบโอเคแค่นี้จะได้ดูสวยงาม เดี๋ยวเราเตรียมทำโล่ไว้ก่อนเอ๊ะทำโล่ไงวะเฮ้ยอย่าบอกว่าทำโล่ไม่ได้เฮ้ยเราลืมวิธีทำโล่ได้ยังไงทำทุกครั้งเลยนะโอเคตอนนี้ก็ใกล้จะกลางคืนเต็มทีแล้วนะ ดวงจันทร์เริ่มโอ้ติดปลั๊กอะไร นะดวงจันทร์ก็เริ่มขึ้นโอ้ยเจ็บ หวังว่าคงจะมีอะไรให้น่าผจญภัยนะ ผมว่าเราต้องเก็บ เหล็กเนี่ยไปทำ pickaxe เหล็กนะ ซึ่งไม้เราก็หมดเรื่อยๆทุกวินาทีก่อนอื่นผมขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะ60 วินาทีเท่ากับ1นาทีประมาณ5นาทีเหรอ เดี๋ยว ประมาณ5ชั่วโมงประมาณ5ชั่วโมง โอ้ นั่นไงเราเจอเอเลี่ยนแล้วนะครับ ชนเผ่าเขียว เฮ้ยูโอ้โหเปิดปุ๊บบุกปั๊บเลย เดี๋ยวอยู่ เดินมาหยุดไหมน่ะ น่าจะไม่เห็นแต่ว่าสเกลเยอะมากอะเราน่าจะไม่รอด คงซอมบี้คงจะไม่เยอะเท่าไหร่เราไม่ได้ปักท็อตข้างนอกไว้ดิโอ้โหแมงมุมโอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยผมว่าผมรอผ่านคืนนี้ไปดีกว่านะเพราะว่าผมลืมปักเยอะเลย โอ้ยสเกลเยอะมากอะโอ้โหเสียงซอมบี้นี่หึงมาแต่ไกลเลย เราจะทำไงกับ จุดนี้ดี ซอมบี้อยู่ใกล้เรามากๆเลยสงสัยเราต้อง ผ่านคืนนี้ไปก่อนไม่งั้นเราอาจจะไม่รอดแน่นอนตอนนี้ผมกำลังคิดว่าเราควรจะไปสู้ดีหรือไม่ นะครับเพราะว่าอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาคือจะบอกว่าในช่วงเวลาที่ผม ไม่มีกำลังรอให้มันเช้าเนี่ยก็ขุดไปขุดมาปรากฏว่าไม่เจอแร่อะไรเลยนะครับก็เลยคิดว่าออกไปสู้ดีกว่านะอย่างน้อยมันก็มีอะไรให้ทำ นะแล้วก็ในโพลไกเขาบอกว่าเขาให้เราสู้ เปลี่ยนใจไม่สู้ดีไหมเต็มหน้าบ้านเราเลยครับ เดินไงมาไงมาโผล่หน้าบ้านเราเนี่ย ใน 1,200 วินาทีนี้เท่ากับ20 นาทีนะแต่ว่าตอนนี้คือผ่านไปได้ประมาณนึงแล้วอะไปแล้วใกล้เช้าแล้ว แต่ว่าปัญหาเราคือ creeper แต่ว่า ผมรอเก็บของจากสเกลดีกว่าเพราะว่ายังไงก็ใกล้เช้าแล้ว เยี่ยมเป็น 1,200 วินาทีที่ ไม่เสียเปล่านะ เพราะแมงมุมก็เราไม่ได้อะไรกับมันมากนะ เฮ้ย แดดจะขึ้นแล้วเพื่อนเพื่อนไม่ยังไม่โดนเผาอีกเหรอ โอ้โห อย่างกับเล่นเอาลาดเลยขนลุกเลยจังหวะนี้ คือเปิดมาแล้วเนี่ย creeper แม่งดักรอหน้าบ้านคือแบบพร้อมจะ บึ้มได้ตลอดเวลาโอ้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 ยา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  เปิดปุ๊บจะบึ้มแน่นอน วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห นี่มันดงมอนชัดๆอ้ายโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงขอวิ่งก่อนโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ creeper เยอะมาก โอ้แต่ทำไมซอมบี้พวกนี้มันยังไม่ตายทีโอ้โห โอ้เดี๋ยวโอ้โหเราจะตาย โอ้ อ้าวเราตายได้นี่หว่านี่ มาโอ้ยวัด อีกแล้วโอ้โห นี่สินะเอเลี่ยน โอ้เจออย่างนี้แทบจะเลี่ยนเอ้ยเหล็กมาจากเรานี่เอง โหแต่ถ้าเราไม่มี ธนูเลยเราก็จะสู้กับ creeper ไม่ได้นะ โอ้โหของเราเกินกาดเอ้ยไม่ใช่ของสเกลเกินกาดเลย ผมว่าผมให้มันบึ้มดีกว่านะมันจะเป็นการดี โอ้ดีมากอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นทำดีบึ้มบึ้ม เอาไม่บึ้มเราก็ฆ่านะ อ่ะไม่บึ้มไม่บึ้มใช่ไหม โอ้เดี๋ยวโอ้โหดีมากทำดีทำดี นี่ดาบหินเราเอง ทำไมยังมีสเกลที่ไม่ตาย พวกนี้มันทนแดดทนฝนกันหรือยังไง ค่อยๆค่อยๆฆ่าทีละตัว ยังดีอย่างที่ creeper บึ้มแล้วไม่มีอะไรพังโอ้ แต่เราน่าจะพังขอไปประตูก่อนนะทีนี้มาสู้กันเลย creeper เยอะมากโอ้เดี๋ยว โอ้ โอ้ ทำไมเรามาเกิดนี่อ่ะ นี่มันที่ไหนที่ไหน สวรรค์เหรอ สวรรค์เหรอโอเครอบนี้ไม่ bug ละ สงสัยเมื่อกี้น่าจะ bug ไปเกิดผิดจุด เฮ้ยจะบอกว่า monster หายหมดเลย เฮ้ยอุตส่าห์เก็บแมงมุมไว้เนี่ยผมว่าควรจะปักท็อตเอาไว้เป็นบริเวณหนึ่งนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย creeper จะเยอะเป็นพิเศษเลยโอ้โหเรารู้สึกว่าของบางอย่างน่าจะหายไปด้วยมั้ง โล่หายนะโล่หายไปไหนไม่รู้ โล่จ๋าโล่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 อยู่ไหนธนูไม่มีแต่รูปมีเยอะเลย อ๋อผมรู้แล้วทำไม สเกลตรงนี้ถึงทนแดดทนฝนมันอยู่ตรงใต้เงานี่เองก็ว่าอยู่จำได้ว่าของกระจายเต็มหน้าบ้านเลยนะ แต่ท็อตไม่เหลือแล้วเนี่ย จะบอกว่าทุกครั้งที่เราตายของบางอย่างในตัวเราจะหายไป ไม่จริงนะผมเดินทั่ว map แล้วไม่มีของเลยไม่เป็นไร ตอนนี้คือเราขอเก็บดาบไปอย่างเดียวก็พอ เราสร้างกล่องมาทำไมในเมื่อเราไม่ใช้งานโอ้ไม้เดี๋ยวไม้เอ้ย ไม่นะ no no ไม้หมด โอ้ my god ตายแล้วไม้หมดเฮ้ยไม้หายจริงๆเฮ้ยจริงจังนะเนี่ยจริงจังมากๆเลย เฮ้ยไม่มีไม้เราอยู่ไม่ได้เนี่ยสลามบอลมาจากไหนสงสัยฟ้าประทานมาให้ เฮ้ยแต่ไม้เราหายอ่ะโอ้โหไม้หินโอ้ my god อาหารอยู่ในกล่องมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวก่อน ขอมีแค่เพียงอาหารเราก็น่าจะอยู่รอดละ เอ้ยแต่ของหายอย่าบอก creeper แม่งระเบิดของหายได้ด้วยโอ้ my god อาหารก็ไม่มี ทำไมเหลือให้แต่ดาบกับหินเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไร เอาช่วยไม่ได้กินอันนี้ประทังชีวิตไปก่อน ถึงแม้จะไม่ค่อยน่าพิรมเท่าไหร่แต่ก็เอาเหอะ <laughs> คือไม้หายจริงจังมากเลยเนี่ย เฮ้ยไม่มีไม้เราทำอะไรต่อไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ยไม้หายจริงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจริงๆเนี่ยเครื่องมือหายหมดเลยอะไม่มีของยังชีพอื่นเหรอ ไม่มีเลยเหรอ ออกไปก็ไม่ได้ด้วยติด World Border ผมอยากให้ในกล่องนั้นมันมีอะไรบางอย่างจัง โอ้ไม่ตายข้างในดูเหมือนจะมีกล่องแต่เราเข้าไปไม่ได้ เสียใจมากผมว่าอีกประมาณชั่วโมงนึงอะ เราน่าจะตายแล้วโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอพอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะรู้สึกว่าทรัพยากรหลักของเรานั้นได้สูญสิ้นไปจากดาวดวงนี้ไปแล้วนะครับเราคงจะอยู่ต่อไม่ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจจะเล่นก็สามารถเอาลิงก์จากใต้คลิปไปเล่นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สายเยอะแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ